สวัสดีครับ ผมมีอะไรจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูในรูปนะผมจะขึ้นรูปให้ดู แล้วท่านผู้ชมช่วยผมตามล่าคนที่ตัดต่อภาพนี้ด้วยนะครับ ในภาพไม่ใช่ผมนะครับตัวจริงผมหน้าตาดีกว่านั้น ถ้าท่านผู้ชมท่านใดจับได้นะครับว่าคนที่ตัดต่อภาพนี้คือใคร ผมมีรางวัลนำจับให้ครับ พิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ มีรางวัลแน่นอนไม่ได้ล้อเล่นนี่คือการตามล่าคนมือบอน ที่เอาภาพผมไปตัดต่อเสียหายหายหาว่าผมพาผู้หญิงเข้าโมเต็นเอ้ยไม่ใช่โฮเต็นเอ้ยโรงแรมเออนั่นแหละอันประมาณนั้นดูตามรูป พิมพ์มาใครรู้จัก บุคคล มันอาจจะเป็นขบวนการ อาจจะทำเป็นขบวนการ อาจจะไม่ได้เป็นบุคคลคนเดียวท่านผู้ชมต้องช่วยผม ใครมีเบาะแสแจ้งมาที่ใต้คลิปของคู่รัก YouTube ผมมีรางวัลนำจับให้ แค่นี้แหละขอบคุณ